อปพล ทั้งหมด แถวตรง ตามระเบียบพัก
ครับรายชื่ออปพรดีเด่น เขตอำเภอแกลงประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม อันดับที่หนึ่ง นายสมชัย จังหวัดนา สังกัดอบตกองดิน อันดับที่สองนายนภดลชาติพิเศษ สังกัดอบตกองดิน อันดับที่สามนายสมพงษ์ ประเสริฐลำ สังกัดเทศบาล ตำบลเมืองแกลง อันดับที่สี่ นายธีรศักดิ์ เชี่ยนฉินสังกัดเทศบาลตำบลเมืองแกลง
ลำดับที่ห้า นายไพโรจน์ ชุ่มฤดี สังกัดเทศบาลตำบลบ้านนา ลำดับที่หก นายเดชา อมาตย์มนตรี สังกัดเทศบาลตำบลบ้านนา ลำดับที่เจ็ด นายนรสิงห์บรรเทาทุกข์ สังกัดอบต.ชากระโดน ลำดับที่แปด นายจักรพันธ์สมนึก สังกัดอบต.ชากระโดน ลำดับที่เก้า นายสิริพงษ์ มัชชิโม สังกัดอบต.คลองปูน ลำดับที่สิบ นางกัญญาบำเพ็ญทาน สังกัดอบต.คลองปูน ลำดับที่สิบเอ็ด นายพัชรพล เมืองนาม สังกัดอบต.ทางเกวียน ลำดับที่สิบสอง นางทิติมาผ่านด่าน สังกัดอบต.ทางเกวียน ลำดับที่สิบสาม นายบุญประกอบศิริธรรม สังกัดอบต.ทุ่งควายกิน ลำดับที่สิบสี่ นางสาวรักษ์ เสวกวัฒโนภาส สังกัดอบต.ทุ่งควายกิน ลำดับที่สิบห้า นางสายใจรื่นรม สังกัดเทศบาลตำบลหนึ่งค้อ ลำดับที่สิบหก นางรัศมีวัน กฤษณา สังกัดเทศบาลตำบลหนึ่งค้อ ลำดับที่ สิบเจ็ด นายสุชาติ เปียกแก้ว สังกัดเทศบาลตำบลกองดิน ลำดับที่ สิบแปด นางสาวจินตนาวงเกิด สังกัดเทศบาลกองดิน ลำดับที่ สิบเก้า นายจันทร์เสาคน สังกัดอบต.วังว่า ลำดับที่ ยี่สิบ นายสำเริงมริวัน สังกัดอบต.วังว่า ลำดับที่ ยี่สิบเอ็ด นายสาร เลื้อยครอง สังกัดเทศบาลตำบลสองสลึง ลำดับที่ ยี่สิบสอง นางสาว นารีถนอมจิต สังกัดเทศบาลสองสลึง ยี่สิบสาม นายสมทรง ยกย่อง สังกัดอบต.กระแสบน ลำดับที่ ยี่สิบสี่ นางสาวกฤษณาวิบูลย์อัฐกร สังกัดอบต.พังราช และ นายเกียรติศักดิ์ ทองเถื่อน สังกัดอบต.พังราช ครับนี่ก็เป็นรายชื่อทั้งหมด ยี่สิบห้า ท่านด้วยกันที่รับอปพรดีเด่นประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
รอรี บอกรถจราจรเข้าท่า บอกรถจราจรเข้าท่า งานวัดงานว่าเราอาสาช่วยฟรี ช่วยงานด้วยความเหนื่อยยากต้องทนลำบากหน้าดำปิดปีหนักเบาก็ไม่